ปิดท้ายช่วงนี้ดูเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะคะ ย้อนกลับไปสักปี 2 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นของราคาทองคำเลยนะคะ เพราะว่าปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากค่ะ บางคนเคยซื้อเนี่ยบาทละเกือบ 27,000 บาทก็เคยต่อคิวกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยถือเป็นช่วงขาลงนะคะ เพราะว่าราคาทองคำนั้นปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ล่าสุดนั้นราคาทองคำแท่งค่ะขายออกที่บาทละหลุด 18,000 บาทต่อบาททองคำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นผลมาจากการที่ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นปรับตัวลดลงต่ำที่สุดในรอบ 4 ปีค่ะ ก็ส่งผลทำให้ตลาดการซื้อขายทองคำในบ้านเราตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนเตรียมที่จะไปซื้อทองคำเก็บสะสมเอาไว้เป็นการเก็งกำไรค่ะเพราะมองว่าเป็นการลงทุนที่มีความปลอดภัย มีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์กันค่ะ
ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนให้ความสนใจลงทุนอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมองว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย และขณะนี้เองราคาทองคำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำกลับมาคึกคักอีกครั้ง เห็นได้จากบรรยากาศร้านทองย่านเยาวราช มีประชาชนนักลงทุนเข้าคิวรอซื้อทองคำตั้งแต่ช่วงเช้า และเป็นเช่นนี้ตลอดทั้งวันนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุด 18,000 บาทต่อบาททองคำ ผู้บริหารห้างทองหัวเซ้งเฮงบอกว่าราคาทองคำขณะนี้ต่ำสุดในรอบ 4 ปี โดยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กระหว่างซื้อขายลงมาทดสอบที่ระดับ 1,137 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อออนซ์ซึ่งต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2553 ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งในประเทศล่าสุดณวันที่ 6 พฤศจิกายน อยู่ที่ 17,850 บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้สาเหตุที่ราคาทองคำในตลาดโลกลดลง เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากกรณีธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น จึงทำให้ราคาทองคำอยู่ในช่วงขาลงส่วนปัจจัยที่ช่วยพยุงราคาทองคำในประเทศลดลงไม่มากนัก เพราะเงินบาทที่อ่อนค่า
7เองเนี่ยเราก็ยังมองว่ายังน่าจะรับไหวนะครับ เพราะว่าค่าเงินบาทเองก็มีการอ่อนค่าตามมาตอนนี้อยู่ประมาณ 32.7 ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงต้นปีครับ แต่ทำให้ผลตอบแทนของทองคำในตลาดสปอตกับตลาดบ้านเราเอง ถือว่าติดลบไปเท่าๆกันครับ ปีนี้ประมาณ 6% ครับ
ทั้งนี้ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาราคาทองคำล่วงหน้าในตลาดนิวยอร์กลดลงเกือบ 26 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยราคาปิดณวันที่ 5 พฤศจิกายน อยู่ที่ 1,145 ดอลลาร์สหรัฐ 70 เซนต์ต่อออนซ์ด้านนักลงทุนเห็นว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนและปลอดภัยมากกว่านำเงินไปลงทุนในตลาดหุ้น เพราะมองว่าการลงทุนทองคำในช่วงขาลงเหมาะแก่การลงทุนในระยะสั้นมากกว่าถือครองในระยะยาว
คิดว่าถ้าในช่วงนี้ก็เป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะ เพราะว่าราคาทองมัน ดีดตัวลงค่อนข้างเยอะ ก็เป็นลงทุนแบบระยะสั้นๆไว้ก่อน แล้วก็ คิดว่าการลงทุนทองอ่ะมันมีความเสี่ยงน้อยกว่าเอาไปลงทุนอย่างอื่นแล้วก็สามารถที่จะเก็บเป็นสินทรัพย์ได้นะคะก็เลย คิดว่าลงทุนทองน่า จะปลอดภัยกว่าแต่ก็มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้ ราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบที่ใจหายอ่ะ ก็ต้องดูให้ดีอะค่ะ นะคะแต่ยังไงคิดว่าลงทุนทองก็ยังปลอดภัยที่สุดอะค่ะ
บรรยากาศการซื้อขายทองคำที่กลับมาคึกคักอีกครั้งในช่วงนี้ นอกจากบรรดานักลงทุนที่เข้ามาซื้อเก็งกำไรแล้ว บางส่วนยังใช้โอกาสนี้เข้ามาซื้อทองเก็บสะสม เพื่อนำไปเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย
อ๋อเป็นของขวัญให้ลูกชายกับคุณแม่ครับผมก็รู้สึกว่าจะลดลงจากราคาเมื่อก่อนสูงมาก ก็เลยอาศัยจังหวะช่วงนี้ก็น่าจะซื้อเก็บไว้นะครับ
กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน